ขาวเลย ตอนนี้เราเปิดคลิปมาแล้วจะมาเล่น Brawlhalla กัน
ครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
คิดปาก
ไป เล่นตัวอะไรอ่ะ
ก็มาล่านะครับอืม
ครับ
แท็กเหนือด้วย
นึกหาก่อนนะว่าตัวไหนตัวไหนที่มันแบบดูดิเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
จะที่ถนัดสุดละ
เร็วๆนี้
เออเร็วดี
ใครจากการเหนือ
เหนือ เหนือรีบเลือก
เร็วไอตะวัน
ไอ้ sorry
เออ
มามามา
let's go
กูไม่ได้ชื่อ วันกูบอกกี่รอบแล้วเนี่ย
อ่ะ
กูแค่สวัสดีครับผมด็อกกี้ทีเอสเองนะ
อ่าฮะ โอเคโอเค
อะไรเนี่ยอะไรด็อกกี้
<laughs> ขนาดนี้อีกละ
เออ
เป็นอะไรกับด็อกกี้วะ
มันคำนี่
ลองกี้ <laughs> ลองกี้ของ
เป็นอะไรกับด็อก
เอ้า ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
สวัสดีพ่อแม่ที่น้องชายไทยนะครับอยู่กับผมด็อกกี้
ไอ กินแหละ
เออขอพีกัน
ทีเอสเอง
ตัวไหนกันนะโอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เคเบิลไหน
ไอ้ปาล์มปาล์มอย่านะเพื่อน
เองเองเองถ่ายคลิปกับเรานะ
ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
ถ่ายคลิปกับเรา
โอ้ยขโมยของอ่ะโอ้ยแต่ไม่ดี
เคเบิลถ่ายคลิปกับเรานะไอ้
ทีมนู้นใครมาเล่นแหละ
เคเบิล
ฮะใครให้เล่นเลย
เคเบิลถ่ายคลิปกับเรานะเราต้องมีเซ็นเซอร์ด้วยเว้ย
เออ
ใครเล่นเอมเบอร์ฮะ
ไม่มีไม่ได้
ก็ตัวดิจิตอลอีอี
รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นะ เออ
เป็นการถ่ายคลิปที่มั่วมากเลย
นึกว่า
เออดูแต่ละอย่างอ่ะ
เออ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 
อุ้ย
โอ้ยไอ
กูยังหาอาวุธไม่เจอเลยเนี่ยเอมเบอร์ไม่มีอาวุธเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
แค่มันเอ็กซ์มาวะเฮีย
ตัวไหนวะเนี่ยกูไม่รู้ตัวเนี่ยตัวไหนวะเนี่ย
ปลาของโอ้ย
กดชิปไปกดโดนชิปล็อกเอาเข้าไป
แปมปูเรียนยกสแปมปูเรียนยก
ตาย
<laughs> โอ้โหกูตาคนแรกเลย
อืม
โอ้ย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 
ไม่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 
คิวเหรอคิวเหรอเฮ้ยคิวเหรอ
ไอ้ควายเอ้ย
ฮะ
เฮียกูตายเอง
ไอ้ควายเอ้ย
เหนือคนเหนือนะเหนือเล่นตัวอะไรนะ
ตุ้ม ใครสักคนหนึ่งอะเหยียบกับระเบิดกูที
ไม่
อย่าคนเดียววะเองอ่ะ
วิ่งโง่ วิ่งโง่
อุ้ย
อย่าให้กูเหยียบกับระเบิดขนาดนั้นเลย
ไอ้เหี้ย
มาเลยมาเลยไอ้หมาป่าเวท
ว่า
คนโคตรเยอะมาจาก
ไม่ฉันดูต้องแบบของฉัน
ไม่เอาก็ได้กูแค่เอาทีหลังก็ได้
อุ้ยคนละละ คนละละ
ช่วยด้วย เป็นการปาระเบิดที่ฉลาดมาก
ตามเขาไม่พูดตาย
ไอ้สับ ไอ้สับปวดโอ้ย
จะคือสลิปแพนด้าตัวอ้วน
เราจะไม่พูดเราจะไม่พูดถึงสิ่งนั้นใน
ไม่จะไม่ใช่แพนด้าตูอ่ะ
ใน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 ตอนนี้
เซนเซอร์ดิเซนเซอร์ดิเฮ้ย
เออ
เออเซนเซอร์เป็นไหมอ่ะไอ้เซนเซอร์
เป็นอยู่แล้ว
เซนเซอร์เป็นไหมหรอเซนเซอร์เป็นไหมหรอ
เซนเซอร์เลย
หรือก็
เซนเซอร์เป็นก็เซนเซอร์ <laughs> เป็นการกดดันยูทูบเบอร์ที่ดีมากเลยนะ ยูทูบเบอร์กี่ sub นะสิบ sub
เริ่ม
เราจะ
เริ่มรำคาญละ
เด็กน้อยอัดยูทูบเบอร์
มึงไง ก็มึง
วะวะวะ
ไง
ไม้อือ
กูเอา
เออตายกันหมดเลย
กูยัง
กูเลือดแดงแล้วตายแน่นอนโอ้
กูตายแค่
เหนือไม่ถนัดเลยอ่ะไอ้
แวบตาย
ตัวเองยังไม่เจอเลย
เนี่ยด่ามันไม่ถนัดเลย
ไม่กาจะฟิลเดอร์ซันต่อ อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหนือเล่นคอมโบเหรอฮะเหนือเล่นคอมโบเหรอ
คอมโบอะไรกูกูคอมโบกูตอนไหน
อะไรอะไร
ทำไมมันวุ่นวายจังวะ
อุ๊ยอุ๊ย
ทำไมมันวุ่นวายจังวะ อะ
แม่งโคตรวุ่นวายเลยจริงๆไอ้
อ่าอย่า
ธนู
เออซ้ำซ้ำ โอ้ยเครื่องดูชื่อ ไป
โอ้ยกูตายแน่ พี่ไม่ตายว่ะ
ถูกกลายเป็นตัวก็คัด
อุ้ย
<laughs> ฉันจะหนีแกให้หมดเลยนะคน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
มาดีนะจริงก็มาดีวะ โอ้อะ
มานี
เฮ้ยเฮ้ย
่
อีเอ้ยเหรอเหรอ
กูฆ่ามันได้อะ ว้าชิบหายเวรอะไร
เหมือนทุกคนจะ
เอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอเอาจะใส่โอ้โห
ตาย
ปลาเอ้ยปลาเล่นเก่งอ่ะเออไม่ปลาเล่นเก่ง
ไม่ตายแต่ใกล้ตายอ่ะ
เฮ้ยทำไมไอ้ทำไมหมาป่ามันเลือดใกล้หมดมันเลือดใกล้ดำมันยังรอดอยู่เลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่ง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 
ปาระเบิดโดน
มันจูเก่งระดับ
ระเบิดโดน
มันจูเก่งระดับ
ร้อยเดียว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ปาระเบิดโดนมาทีนึงอ่ะ
ตอนนี้ปาวนั้นชัยเหนือศัตรูนะครับเพราะเขามีพลังชีวิตสองหลอดอยู่คนเดียวนะครับแต่เขาจะโดนตบหรือไม่
เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ใช่เดี๋ยวมันตาย
อุ้ยปลาระเบิดมั่ว
เลือดใกล้ดำแล้วเนี่ยอยากเห็นเลือดสีดำอีกครั้งจังเลย ล่าสุดก็แค่เห็นตอนที่เหนียวมันหลงไป
วิ่งไกลอ่ะ
อืมเรียบร้อย
<laughs> โดนกระทืบหัวไปเลยสัตว์เอ้ย
เอ๊ะ
หายแล้วใช่ไหม
โอ้หลบแบบดิจิตอล
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแค่คอมโบเนี่ย
เก่ง
ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
มาสู้กับกูข้างล่างมาอันนี้ใครเนี่ย
ไม่บอกไม่บอก อยาก
มึงแน่นอน
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ก็มันตายไปแล้วมันก็มันอยู่ข้างล่างเลยก็ได้หมาป่าโอ้ย
ใครอ่ะ
ข้ามเลยก็มันจะตายแล้ว
นี่
โอ้ยโอ้ยโดนเหมือนโดนลุม เฮ้ยเหมือนโดนลุม
แล้วก็ตะอีตะละ
เชื่อไหม
เอาไม่เอาไม่เอาลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
อย่า
ป
โอ้
เรียบร้อย
ปาเงียบอ่ะอย่างเงียบ
ปาเอาจริงไงปาเอาจริงเอาจัง
You the state
อุ้ย
of the man.
<laughs> หลบ
มาเชิญผู้ชม
หลบให้คนอื่นโดนลูกหลง
โอ้ปา
เรียบร้อย
ปามึงต้องรีวิวกูแล้วปะ
เอ้ย
อุ้ย
มาไม่มาเชิญผู้ชมเลยไม่บันเทิง
ปาไม่พูดไม่จา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
ผมไม่ได้เล่น
เออ
ตอนนี้คาร์บอยได้ประจันหน้ากันนะครับ
ไม่กด
ไม่โดนหรอกเล่น
คาร์บอยกันนะสู้กัน เมื่อไหร่จะจบเนี่ย
ชาติเนี้ย
รีบจบไหมรีบจบไหมโอเคไปรีบจบ
เนาะ เอ้ยอ่ะเอ้ยแต่เลือดแดงแล้วเนี่ยปาล์มปาล์มตกแบบตาย
รีบจบเลย
เอาเอาเอา เองเลย
ไม่รีบ
เอ้า
เฮ้ย
จบดิ
เอ้า
อยู่ดีๆตกลงไป
อะไรอะอะไรอะเน็ตเน็ตมีปัญหาหรือเปล่าเน็ตมีปัญหา
ไม่จบดิ
อยู่ดีๆล่วงไปเองเลยอ่ะอยู่ดีๆล่วงไปเองเลยอ่ะ
หรือเปล่าเนี่ย
ลงไปเอง
มือไม้อ่อนเลยอะ
มันไปไหนมันไปไหน
เลย
ไม่ไม่มือไม้อ่อนมือไม้อ่อนมือไม้อ่อนเข้าใจเข้าใจมือไม้อ่อน
เฮีย ตก
ไม่ออก
ตกเลย
อยู่
เดินเดินพูด
อืมบับบับโคจี
ล่วงไปเองเลยอ่ะ
ตื่นเต้นเกินเนี่ยมือไม้อ่อนตกเลยแบบ
โอ้เดี๋ยวเขาเขามียูยูมัก
ไม่กูกูไม่ได้ตกตัวละครไม่ได้
ยูยูมิโกะเลยตายทั้งบ้านมึงเลยนะ
ตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
อยากเล่นตัวอื่นมั่งอ่ะเอาเดี๋ยวสุ่มบ้างดีกว่าสุ่มสู่ตัวละคร ตัวเดิม
ด้านหลัง
นี่มันชายชุดดำในเรื่องโคนันนี่
เป็น
เฮ้ย
เออชักทีชายชุด
ใช่คนนึงนะไอ้มีคนนั้น
รีบอ่ะรีบอ่ะรีบอ่ะ
เฮ้ยมีคนเลือกสองคน
อ่าเอาแบบไหน
หลังกูต้องได้แหละเดี๋ยวกูต้องได้แหละ
แบบไหน
เลือกดิ
บิ๊กทันเดอร์บิ๊กทันเดอร์บิ๊กทันเดอร์
เออ
เลือกดิโอ้โหแรนดอมมาเลย
มึงแรนดอมได้ดีอยู่นะ
โอ้ด่านนี้ยาก
เคมิจิ
ที่เดินมันน้อยมากด่านเนี้ยที่เดินน้อยมากเป็นทอ
โอ้ยเคมิจิ
เฮ้ย
อ้าวกูได้ตัวเดิม
ไอ้ปัง
กูได้ตัวเดิม
ปาล์มโชคดีกันไปแล้วเพื่อน
มึงแรนดอมได้ตัวนั้นได้ยังไงวะโอ้
กูได้ตัวเดิม มึงตายกันแน่
โอเคดูนี่เขาจะรอรับโอเคไป
กูได้ตัวไหนวะเนี่ยกูได้ตัวไหน
กูอยู่ไหน
ว่าหาอะไรเนี่ย
กูไม่เดี๋ยวนะ
อ่ามีการเลื่อนมีการเลื่อน
เออลงไปข้างล่าง
ไม่เจ้า
ลงไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำ
ใจเย็นใจเย็น
เป็นคนไต้หวันครับ
ไต้หวันเลยสัส
เออ เออ
ไต้หวันได้ที่หนึ่งแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ไทยก็
เออ
เย่งเย่งดาบเย่งดาบไอ้เหี้ย
เอ้ย
ที่ใครโดนระเบิดปะ
ตอนระเบิดเขาวะ
เฮ้ยเฮ้ย
กับดักระเบิดกู
อย่า
เฮ้ยโคจิเล่นโคจิ
ไว้ ปลาลงทำไมปลาอ่ะออกปลา
โอ้ยจะเคมิจิ
ปลาลงทำไมอ่ะปลาจากปลาลง เริ่มมายังไม่ได้จับเลย
กดผิด กดผิด
ข้าคือทอ
เจ้าเออ
เฮ้ย
เกือบเกือบเกือบอืม
ต่อยไม่โดนอ่ะต่อยไม่โดน
เดี๋ยวแล้วโคจิโคจิ เดี๋ยว เอาไปข้างล่างไป
โอ๊ย
ลงไปข้างล่าง
ไม่เอ้ย
ของลงไปข้าง
ใคร
เฮ้ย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 
ล่าง
เฮ้ยใครจะใครจะ
ลงไปกันเลยเออไปกันไหนก็
เรียบร้อย
เป็นหมาเป็นหมาวอเตอร์เป็นหมาวอเตอร์ เอ้ยจะซ้ำเหรอจะซ้ำเหรอโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ปาล์มทำอะไรครับปาล์มทำอะไรคุณน่ะทำอะไร
สี่เอมเบอร์เอาสี่เอมเบอร์เอาสี่
ได้วุ้นแล้วได้วุ้นแล้วได้วุ้นแล้วได้
มาทำอะไรมาทำอะไรมาทำอะไรพื้นที่ผมอะ
เฮ้ยอุ้ยนี่โอ้ยหักทางนี้สวย
พี่พี่นะ
ไอ้อุ้ย
มาทำอะไร
พื้นที่ใครพื้นที่อะไร
มาทำอะไรพื้นที่ผมอะ
เอาเหี้ยเลยตกเองอีก
ทำอะไรพื้นที่ผม
ไอ้หลบทันอยู่ไอ้ยุบยุบ
ล่าง
ไม่เจอ
จุบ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 
เจอเออไม่เจอ
มาทำอะไรพื้นที่ผม
เออจุบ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 
คุณนี่ที่ขึ้นที่ผม
จุบ
โอ้ยจะเคมิจิ
นี่พื้นที่ผมครับนี่พื้นที่
พื้นที่คุณเหรอ
อุ้ยหลบเดอะมาทิกเดอะมาทิกดูเดอะมา
ไปก็ได้เอาผมไปก็ได้เอา
ลองลองดูเดอะมาทิก
โอ้ย
พื้นที่คุณเหรอ
ก็ใช่
โอ้ย
นี่มึงต้องหนีพื้นที่ใช่ไหมเนี่ย
ระเบิด
อะไร
ไหนวะโอ้
ใครมา
โอ้ย
เนี่ย
ไม่ไงสแมัชสแมัชไม่ได้ดอก
เอาไมมันวุ้นไม่เกิดอะไรเนี่ยฮะ
ต่อหน้าตาต่อ
ไม่ฮิวเหรอ
เออเออ
เอ้ยเอ้ยหล่น
อ้าวไอ้เหี้ยกูกำลั
ไม้โดนระเบิด
ไม่ไม่เกือบอาเคมิจิคุ้งไม่
คาปาจิ
มีกี่คู่เป็นฮีโร่
เรื่องอะไรกัน
เล่น Brawlhalla
โอ้โหพี่เข้าได้ถูกจังหวะมาก
มันจะรู้รู้เรื่องหรือว่ามันกี่คนวะเนี่ย
ก็เล่นกันอยู่
เอาตัวไหนวะเนี่ยเอาตัวนี้เหรอ
เจ็ดคนถ้ารวมแล้วมันแปด
ก็ก็
แปด
ก็หลอดคิกจู่ลงไปข้างล่าง
เจ็ดคนเหรอวะ
แค่เล่นกัน
นะ
ใน
เจ็ดคนไม่ใช่เหรอ
ก็เหมือน Among Us
เฮ้ยตุ้ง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 
เดี๋ยวกันเออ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 
ใครไปเล่นมีวะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไปไปครับพื้นที่ผมไปไปพื้นที่ผมคุณมายุ่งอะไร
พื้นที่เออกูตายก่อนคนแรก
โอ้เดี๋ยวนะ
มึงจริงเหรอวะ
พื้นที่ผม
เลยมาพื้นที่อื่นเลยนะ
บอกไป
ตุ้ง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 
ทำอะไร
ดูโตเกียวรีเวนเจอร์เยอะไปเปล่านะ
นี่นี่
โอเครีเวนจะไม่ดูเฮ้ย
ว่า
ทำอะไรพื้น
ฉลาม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 มาดิฉลาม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 มาดิฉลาม
เอาไปเอาไป
ฉลามหลบก่อนเออ
ฉลามหน้าตุ๊ด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดมาเพื่อนนะ
ฉลาม
มากระโดด
นี่ไง
เขานั้นก็จะอยู่พื้นที่ของเขาต่อไป
เออลองจับพื้นที่เขา
ฉลามหน้าตุ๊ดเอาไอ้คอมดับ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
วันนี้เขาจะรอด
ปาระเบิดฆ่าตัวตาย
ปา
ไม่มัน
อะไรแน่
ปาแคมป์อะปาแคมป์อะ
แอมอะไรนี่พื้นที่กู
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูหลุดเลย
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดคนเล่น impostor ได้ไหมวะ
กูหลุดเลย
เฮ้ย
ได้
ไม่
เอ้ยเดี๋ยวไม่คิดเลยเมื่อกี้ปาระเบิดเด้งกลับมาตรงตัวเองตาย
เล่น Among Us เล่น Among Us เล่น Among Us
อย่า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 
มีกันเหรอ
ต้องซูมฉากนั้น
งั้นกูเล่นในคอม
ไม่ไม่ไม่ impostor ไม่ได้
มันเข้าได้มันเข้าได้ มัน crossover กันได้อยู่
เล่นเล่น impostor ได้ไหม
เชี่ยเลือดเลือดกูแดงแป๊ดแล้ว
impostor ได้ไหม
ทำไมไม่เล่นเกมต้นฉบับ Among Us
คือมึงอยากเล่นใน Roblox
อย่างนึงโทรศัพท์พื้นที่เต็มโทรศัพท์กลาง
มึงก็โหลดในคอมสิ
ผมมีตังค์ซื้อ
เสียตังค์อ่ะเออ
เก้าเก้าบาทเองเก้าเก้าบาทเอง
ไหมมึงมึงก็เอา
เดี๋ยวเราจะเป็นพี่เอกอาร์ล็อกเกอร์เอง
จำลองโทรศัพท์บน พี ซี มึงก็เอา
เหมือนมันได้อะ
จบกัน
เอออยู่ Brawlhalla เนี่ยแหละ
กูเสียกุญแจดังโปงล่าง
จบกัน
โปงลางโปงลางไอ้สัตว์ฮะ
ตกลางอีกแล้ว
จบกันละ
แกดังพงลาง
เว้ยเมื่อไหร่จะจบเนี่ย
เฮ้ย
โปงลาง
ไอ้สาวคนนี้มันจะเกินไปแล้วนะ
ลุงลาง
ที่
เออ
ว่านะอ่า
เราต้องมา
จังหวะนี้ที่เจ้าใส่ฟ้ากับวัดวัด
เอ้ย โยนค้อนไปหาไอ้กระโดดแล้วโยนค้อนกระโดดแล้วโยนค้อน
เ
แล้วกระโดดกระโดดแล้วโยนค้อนกระโดดแล้วโยนค้อนโยนช็อตช็อตช็อตอือ เฮ้ยอย่างคนเอา
ไม่จบ
จบเนี่ย
มันจะออกพื้นที่กันไหมเนี่ย
เร็วเลย เดี๋ยวมันจะนาน
ยืดขาทำไมวะ
มันจะนาน
โอ้ยโอ้ย
มันจะนาน มันจะนาน
ทำไมเรา
ไอ้เหี้ยขี้หนีมา
ทำไมมันนานเร็วเร็ว
กูเห็นอนาคต
แค่อนาคตละความแบบความชะตากรรมที่เรารู้แล้วเออ
มึงเดินลงมาอีกทำไม
กูเด็ดเน็ตกูมันไม่ดีไง
โอ้ย
อยู่ดีๆก็วับตก